สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับผม มื้อนี้ไม่ เล่นบ้านครับผมนะครับ พามาเบิ่งพี่น้องเอ้ย เบิ่ง
อีหยังมาปัดปัด
อุกอ่าง เบิ่งดิล่ะพี่น้องครับ
มีหอยอะไรนะ หอยผ่าหรือหอยหยังเนี่ยอยู่ตรงกุญแจเนี่ยเห็นไหม ผ่าหรืออีหยังเนี่ย
อืม เบิ่งดิล่ะ
เขาบ่ได้ซื่อๆ
อันนี้อันนี้ห้อง ในเฮือนนะครับ เบิ่งดิล่ะพี่น้องครับ อยู่ อำเภอ คำเขื่อนแก้วเนาะเออประมาณ
อำเภอสิรินธร
อยู่ อยู่อำเภอสิรินธรครับผมตำบลคำเขื่อนแก้วผมอยู่ บ้านห้วยไห้นะครับผม อยู่บ้านห้วยไห้นะครับ เบิ่งพี่น้อง
เด็กน้อยมันสิเฮ็ดปานนี้
บ่แม่นดอก
เนาะ
อืม เบิ่งครับ
เขาทางหน้าต่างบ่ได้มันเขาทางประตูมันทุบพัง
เศษประตูครับ
หนูลบลูก มาเบิ่งประตูพังหมดเลย
เศษประตูครับ
ถอยถอย
เบิ่งก้อนอิฐเนี่ยเก็บออกไปบางส่วนแล้วนะครับก้อนอิฐครับผมเบิ่ง
เก็บออกไปหลายเติบ บางส่วน
แต่ว่ากุญแจในห้องเนี่ยที่ล็อกไว้เนี่ย เนี่ยครับมีห้อยเหมือนกับเลื่อยครับเลื่อยกับมีดนะครับผม เบิ่งพี่น้องครับเนี่ย เบิ่งมันทุบประตู อันนี้คือ ให้พ่อเพิ่นมาเอาสังกะสีมาแอมไว้นะครับเนี่ย มันก็เกินไป
ขนาดแอมไว้มันยังพยายามงัดอีกรอบนึง
เออ โอ้ยเบิ่ง มันก็พูดพี่น้องครับ
เอาไอ้เอาอันนั้นมาเฮ็ดไว้มันสิผิดกฎหมายอยู่บ่
เนี่ยนะครับ จากเสียจังไดเป็นเทื่อที่สามเทื่อที่สี่แล้วครับพี่น้องครับ จาก
งัดเฮือนนี่บ่
เออ
เจ็ดแล้ว
เจ็ดเทื่อแล้วนะครับ อันนี้ทุบประตูเลยนะครับ รอบที่ผ่านมาก็คืองัดหน้าต่างฟังฟังผุ่นนะครับ นี่ครับ ที่บ้านห้วยให้พี่น้องครับ บ้านห้วยไฮ ผ่านไปเนี่ยเนี่ยแล่นผ่านหน้าเฮือนผมไปเนี่ยประมาณ ร้อยสองร้อยเมตรกับอ่าพ่อ สถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่เนาะของไอ้จอนนี่เพิ่นนะครับอยู่ขวามือ กลับมาย่ำใดกับเมื่อยพี่น้องเอ้ย เบิ่งติล่ะ เนี่ย ก้อนหินพวกเนี่ยมันใส่ทุบ เนี่ยก้อนอิฐเก็บออกจากเฮือนเมื่อกี้ จักสิว่าจังใด เหนื่อย นะครับ บ่ฮู้สิเว้าบ่ฮู้สิว่า โอ้ บ่งพี่ๆเอื้อยๆน้องๆอยู่ทางนั้นเป็นคือทางนี้บ่ เป็นคือกันบ่ครับ โอ้ยจักสิว่าจังไดเด้อ ก็บ่ฮู้สิว่าพี่น้องเอ้ย เนี่ยรอบที่แล้ว งัดหน้าต่างนี่นะครับ งัดหน้าต่างนี่จนผมได้เอาเหล็กมาเชื่อมไว้นะครับ เนี่ย ก้อนอิฐ สิให้ผมไปอยู่ไส นี่นะครับ อันนี้พอนะครับเพิ่นเอาสังกะสีมาปิดไว้ให้นะครับ เอาสังกะสีมาปิดไว้ให้ ก็เดี๋ยวไปซื้อ ประตูใหม่ นะครับ แต่คัน กัดท่อแล้วล่ะครับคัน คันยังมางัดคันยังมาทุบอีกกะกะคงสิเปิดประตูออกแล้วก็ ก็คงสิเออก็คงก็คงสิบ่ได้อยู่นะครับ เออ คงสิบ่ได้อยู่ จักสิให้ผมว่าจั่งใด
พอยกซอย ยกมือเดียวเลยปะ เอาใส่ข้างนี้ ใส่มุมนี้
โอ้
นะ
นี่นะครับพี่น้องครับกำลังทำความสะอาดพี่น้องครับ อยู่บ้าน จ้าลูกจ้า
น้ำมาแจ๊บน้ำเปล่าน้ำเปล่า
นี่นะครับ
น้ำให้กินกัน โอ้ยออกไป อุ้ยพวกเม็กงามแล้วเนี่ย
โอ้ยไม่มีอะไร อยู่บ้านห้วยให้นะครับผมบ้านห้วยให้ตำบลคำเขื่อนแก้วนะครับอำเภอสิรินธรครับผมพี่น้องครับ แม่มาแล้วแม่มาแล้วมาลงลงมา ลงเดี๋ยวพ่อลงมา ปึ๊บ ปึ๊บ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 ทึมไป อืม โอ้ไม่เห็นกับเมื่อยแล้วครับพี่น้องครับ เนี่ย ตั้งเบิดเนี่ย นี่ส่วนหนึ่ง แล้วก็เป็นพวกอิฐพวกนี้ เนี่ย อุ้ยผม เนี่ยแม่นเบิดเนี่ย เนี่ย แม่นเบิด จักสิเว้าสิว่าจังไดพี่น้องเอ้ย ครั้งที่เจ็ดครั้งที่แปดแล้วนะครับ เนี่ยนะครับ เทื่อที่เจ็ดเทื่อที่แปดแล้วนะครับ อยู่บ้านห้วยไฮตำบลคำเขื่อนแก้วอำเภอสิรินธรเด้อพี่น้องครับนะครับ เนี่ย จ้าลูก เดี๋ยวพ่อถ่ายคลิปก่อนเดี๋ยวพ่อถ่ายคลิปก่อน
อนุมาเรียนนี่ลูกนี่ไปสอน
เห็นแล้วก็ จักสิว่าจังไดพี่น้องครับ แต่ยังแต่ ติดกล่องนะครับผม อืมก็เดี๋ยวติดกล่องนะครับ บ่ไหวแล้วนะครับ เอาครับพี่น้องครับ ครับฝากตอนสำนีนะครับผมอ่า ขันบ่ลำบากเกินไปกับฝากแชร์เด้อพี่น้องครับอยู่ บ้านห้วยไฮ อ่าตำบลคำเขื่อนแก้ว อำเภอสิรินธรครับผมนะครับ ฝากแชร์ไปหลายๆกันแล้วกันนะครับผม กับบ่ฮู้สิเฮ็ดจังไดพี่น้องครับก็มาถ่ายคลิปบอกต่อนะครับผม กะ อ่า จังไดล่ะกะ พี่น้องอยู่งานอยู่ซ่านกะ ระวังนะครับผม นะฮะ บ่ฮู้สิว่าบ่มีคำสิเว้าพี่น้องครับ เมื่อยเอาเสื้อ นะครับผม อ่ะฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe นำเด้อครับพี่น้องครับ นะครับ มาเตือนภัยให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ